ฮัลโหล สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนจ้า วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคย มื้อนี้กะ มาเข้ามาในออฟฟิศนะคะ วันนี้วันฝนตกพี่น้องฝนตก ฝนเย็นชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ แล้วก็เราจะไปดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ออฟฟิศในยามฝนตก ปลูกดอกไม้ไว้กะ เริ่มเบ่งบานแล้วนะครับพี่น้องนะคะ เราจะไปดูนะคะ ตอนเย็นเราก็จะมีไลฟ์สดนะคะ มีไลฟ์สด อันนี้พี่เอกำลังทำอะไรคะ
ทำเมนูไลฟ์สดค่ะรอติดตามค่ะ
โอ้ไม่ใช่พี่เอสิอันนี้ บี สอง นะคะ
ดิ โอ้ย
อันนี้พี่สาวของนาริตะนะคะ พี่เลี้ยงนาริตะค่ะ พี่เอค่ะนะคะ
กำลังจัดจาน
กำลังเตรียมกับข้าวอยู่พี่น้องกำลังจัดจานเตรียมอาหารข้าวไลฟ์สดนะคะ
กำลังเตรียมแนวน้ำไร่ไหล
นี่นะคะ วันนี้เป็นเมนูอะไรเอ่ย
เอ่อปลาหมึกยักษ์ค่ะ
ปลาหมึกยักษ์ย่าง เลิศเลิศฉ่ำๆนะคะมื้อนี้ฝนตกอากาศดีนะพี่เนาะ
อากาศดีจ้ะ
บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ เหมาะแก่การดิ้งดิ้ง เราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ผลิตภัณฑ์นาริตะเราปังมากนะคะ ทั้งตัวแทนทั้ง dealer ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณพ่อของเราเนี่ยคือปวดหัวเลยเพราะว่า สินค้าไม่พอออเดอร์นะคะ ตอนนี้ก็ต้องรีบผลิตภัณฑ์ ต้องรีบผลิตนะคะ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเราไปดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศภายในออฟฟิศนะคะ ก็สะอาดสะอ้านเพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้าผู้ใดนะ
สวัสดีจ้า
ใครอ่ะ คุ้นๆ อันนี้ก็เป็น
เจ้าของบ้านของออฟฟิศนี่แหละ
อันนี้ก็เป็น
อะไร
ทีมสต็อกสินค้านะคะ เมื่อเรียนพี่น้องสร้างมาทางไหนกับพ่อทรงกาแฟนาริตะนะคะ
เออ
นี่ค่ะ โดยติ๊กบัส channel นะคะ
สวัสดีค่ะ ติ๊กวัดพาลุยค่ะ
โอ้ติ๊กบัสผ่านเลย บอกบโคบบอกบโคบ
ไปส่งอันกาแฟอยู่อันยโสผลมาก
นี่อันนี้อันนี้ส่งอันนี้ส่งไปได้ไหม อันนี้ใช้ไปได้ไหมหรือเราต้องรอก่อน
อ่า แต่เสาเท่าคำพี่น้องส่งออเดอร์กาแฟส่งแป้งพับ
อืมเอาไปหนึ่งสิบกล่องสิบกล่องนะแล้วราคาอีกสิบกล่องเก็บไว้ให้หน่อย แล้วก็เขาจะจ่ายวันนี้อีกสิบกล่อง
คือแบบว่า
ไปอันส่งขอมาอีกอันแค่กล้องกันนะ
หนึ่งสองสามสี่
ตอนนี้คุณพ่อก็ปวดหัวมากนะครับ เพราะว่าออเดอร์ไม่พอของไม่พอส่งนะคะ
อันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะแม่อันนี้อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้คอยดู
เออ อันนี้คือออเดอร์ เมื่อเช้าก็ส่งไป dealer ใหญ่ห้าพันกล่องแล้วพ่อเนาะ
ใช่
ห้าพันกล่องนะคะ
พรุ่งนี้อีก
เป๊ะปังพรุ่งนี้อีกกี่
พันกว่าที่อุบลแต่ว่าให้ให้ให้ตุให้ตาไปส่ง
พรุ่งนี้อีกพันกว่าที่อุบล
เพราะว่าไปส่งแต่เช้าไง
อ๋อ นะคะ
พอดีเขาจะไปซื้อของด้วยก็เลยให้เขาไปส่ง
มาเหมือนลืมให้มาส่ง
ตอนนี้ก็ dealer ที่อยู่ใกล้ๆที่อยากจะเปิดบิลนะคะ
อันพักอัน บ้านยังบอก
คุณพ่อก็มีบริการส่งถึงที่นะคะละแวกใกล้เคียงค่ะ
ถ้าอยู่ในละแวกภาคอีสานส่งถึงที่ถ้าสั่งตามแบบว่า
ออเดอร์
ถ้าสั่งเยอะ ก็เราสั่งสองกล่องเนี่ยไปเล่นอุบลจะไว้ใช่เด้อ
<laughs> นะคะ มีข้อจำกัดในการสั่งนะคะ เดี๋ยวไปส่งถึงที่เลย dealer
ก็ไลน์มาเนาะ
dealer ใหญ่นะคะเบิ่งพี่น้อง
ไปส่งไลน์ที่ซื้ออย่างก่อน นี่เฟซจะมีเฟซที่อยู่มั้งน่าจะนี่
กำลังแพ็คนะคะ
เห็นไรแล้วเดี๋ยวส่งไปในแชทละ
ช่วงที่บ่มีงานล่ำงานแสดงพี่น้อง
ก็จะเหลือเหลือของอันแมนสิบกล่องค้างไว้แล้วก็นี่
นะคะ น้องๆในวงก็เปิดรับออเดอร์แล้วก็มารับไปขายนะคะเนี่ยอันนี้ก็
อันนี้ก็มาเตรียมไปส่งนะ
เตรียมไปส่งนะคะเพราะอะไร
อันนี้มาเอารอบรอบรอบสอง
ซื้อกับน้องได้มาอุดหนุนน้องได้
อันนี้ตัวแทนมารับ
ใช่ค่ะ
มารับสต็อกของ
ตัวแทนนะนี่ อืมตัวแทน
<laughs> ตัวแทนกาแฟได้
ตัวแทน
เด็กๆทุกคนในวงคือเป็นตัวแทนนะคะก็สามารถสั่งกับน้องๆได้
หมดเอาเอาสิบกล่องขายกี่วันนี่
เอาเอาไปวันนั้นเอาไปวันวันวันเสาร์ใช่ไหมวันเสาร์
วันนี้ก็วัน
วันพฤหัส
อืม
เออแป๊บเดียวนะคะก็ขายหมด
แป๊บเดียวอาทิตย์ละ
ก็มีกำไร
อาทิตย์กำไรละไม่ ห้าหกร้อยก็เอาเถอะเนาะเริ่มต้นสิบกล่องใครก็ไปนั่ง
เนาะแม่ ในช่วง
นางอยู่ซื่อบ่ได้เงิน
เตกแตนไม้ดวงอยู่หันละบ่ได้เงิน
โอ้ย ในช่วงโควิดนะคะบางทีล่ะ ปังๆนะคะ ทั้งแบบ dealer ใหญ่ก็สั่ง ห้าพัน กล่องพันกล่อง สามพัน กล่องนะคะแล้วก็
ใช่ คือบอกเลยว่ายังไม่ไลฟ์สดเลยหมดไปแล้วจะเป็นเจ็ดแปดพันร้อยแล้ว วันนี้ก็
คุณพ่อปังมาก
โอ้พ่อพนะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะวันนี้ก็รับทรัพย์เบาๆ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
<laughs> อะไร
มองฟ้ามน
คืออะไร เพิ่งเห็น
อะไร
เอามาโชว์ก่อนเมื่อกี้นี่มาอีกข้างหนึ่งไปซื้อไป
เห็นอะไร โมมี่ยัง
โอ้ยปังมากนะคะ
<laughs> ก็มันเดินผ่านร้านเฉย
ใช่ไหม
เออ
เออผู้ใดอยากกันขายยังกับรอบพยาบาลฟินแลนด์ไปไกลนะคะว่าสุกเพิ่นเข้าไปข้างนึงเพิ่นกับซื้อน้ำเบิร์ด นะคะ
เจ้าใส่คือด้วยนั่นเคยว่าเจ้าใส่ตัวนี้มันคือเจ้าแล้วว่าสั่นเออเอา
เออ ล่าสุดอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือบอง
อันนี้ตอนแรกก็คือกัน
เออ
ไอ้เบิ้งเจ้าไปครับไปครับเบิ้งอันนี้อยู่อุดรเขาก็คือข่อยมันพอมันเขาคอนมาข้อกับวอแล้วเก็บแล้ว
เออ เออ เออเก็บแล้วใช่ไหม
เขาธนาคาร
เออฝากธนาคารไม่ที่ที่ที่ออฟฟิศไม่มีของ
ไม่ต้องห่วงเงื่อนบ่มีไม่มีอะไรมาปล้นก็มีแต่เสากับกระจก
ใช
กับค่อมไม่มีอะไรไม่มีใครที่จะเอาสมบัติไว้ในบ้านหรอกเราอยู่กลางทุ่งนานะพี่น้อง
มานะคะสมบัติตอนนี้ก็คือ
อืม บอกไว้ก่อนเพราะว่า มิจฉาชีพมันหลายที่มาปล้นที่มาอย่างนี้เสียใจนะคะมีโทรศัพท์อืม
อืม
กับมียูเบีย
เออเออ
เออเปิดในกินพร้อม
นะคะ
แต่ว่าก่อนที่มาเขาว่ากันจะผ่านผ่านระบบกระเทยออมหัวว่ากระเทยกินเหล้าตีห้าตีสี่บนนอนอยู่อ่อมเพื่อนพี่น้องมีแต่บักสันไงๆ
เออ บักเพิ่นมา
เออมีแต่น้อง
มิตรสาวจันยังไงนะคะ
มีแต่สาวไง
ปังมากนะคะ อืมอันนี้ก็เตรียมส่งนะคะก็เตรียมส่งแต่ว่าเมื่อกี้น้องมีออเดอร์มานะคะก็เปิดไปอีกสิบกล่อง
อัน กินเขาก็เด้อขันขันยาไม่ได้กินอ่ะเฮ็ดกิน
นะคะ นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนนะคะน้องตุ้ยนุ้ย channel
สวัสดีครับผม อุดหนุนกาแฟด้วยครับนี่
เออนะคะ
นี่สามกล่องพอดีสามกล่องส่งฟรีนี่
สามกล่องส่งฟรีก็คือตอนที่ช่วงที่
เตรียม
เบียร์เป่านี่ดิ
ไม่มีงานนะคะน้องตุ้ยก็เอาเวลาว่างมาเปิดบินกาแฟนะคะหารายได้
แม่นครับ
เราไม่ปอเปิดอยู่นะเนี่ย
เสริมนะคะ ทีละอันทีละ
เอาเหรอ
ฮะ
อันทีละอันนะคะอยากถามความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างขายกาแฟโอเคไหม
ก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ผลตอบรับก็ถือว่าดีนะครับก็
ผลตอบรับ
เป็นอีกหนึ่งรายได้เสริมนะครับผมที่เราสามารถ
ที่ไม่ได้น้อยเลยนะเสริมก็ถือว่าเยอะกว่า
แม่นครับ
บริษัทหลายก็เงินเดือนบหนู
โอ้ ลาง ลางมื้อนี่หลายกว่าค่าแรงนะพี่น้องขาย
ราคาขาดแรง
มื้อหนึ่ง
แต่ว่าเงินที่ขายกาแฟเซตหนึ่งนี่ได้ได้เยอะกว่าเงินเดือนนะ
แม่นครับ
เออสองเท่าเลยนะ
ก็
เออ
ช่วงนี้ก็เปิดบิลรอบที่สามแล้วนะครับผมรอบ
โอ้ทานรอบสามแล้ว
รอบแรกเปิดหนึ่งร้อยกล่อง รอบสองก็สามร้อย รอบนี้ก็สามร้อย
โอ้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยแล้ว
ครับ
กล่องแล้วนะคะ
แล้วก็มีเทอละสิบเทอละเศร้ามีอยู่ดิเห็นบ่
นี่ครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณร้อยกว่ากล่องเนี่ยพี่น้องขายไปเรื่อยเอานะ
โอ้ย
ได้เงินเป็นแสนแหละพี่น้องเอ
ครับ
เอ้
ย
อมึงที่ไหนพี่น้อง
แนะแนะนำสำหรับคนที่อยากมาเปิดบินขายหน่อยสิ
สำหรับผู้ใดอั่นอยากเปิดบิลขายนะพี่น้องก็
ไม่มั่นใจ
บ่มั่นใจ แต่กี้ผมก็บ่มั่นใจคือกันนะครับ
ก็เริ่มไปที่สิบกล่องก่อนเนาะไม่ต้องเปิดเยอะ
จัก สิบยี่สิบกล่องก็ได้พี่น้องไปขายให้คนรอบข้างเราขายพี่น้องเราจั่งซี้นะครับ
อืม
เราก็เปิดบิลขั้นต่ำก็สิบกล่องขึ้นไปนะพี่น้องก็
แต่เนื้อสิ่งนั้นเนื้อสิ่งใดนั้นเขาก็ต้องลองท่านกับเจ้าของก่อนนะพี่น้องเด้อแมนว่ามันโนว่าเขาขายดีคือไปขายของเขากินให้มันรู้ผลรู้แจ้งกับร่างกายตัวเองนะครับผม
อืม
มื้อเช้านี้
ไม่อย่างน้อยก็อย่างมากถึงจะไปขายได้จากปากตัวเองเนาะ
มื้อ มื้อเช้านี้มีผู้หนึ่งอั่นชั่งน้ำหนักแล้วส่งมาให้ผมเบิ่งพร้อม
ใช่
แต่
ไอ้กิน
ถ่ายไว้แล้วกำลังถ่ายบอกนี่บอกส่งไม่ส่งมาให้เบิ่งเลย
แม่นครับแม่นครับ ได้ครับ เลาว่าเลากินกล่องลดสามโล เลาถ่ายเลาถ่ายรูปมาให้เบิ่งเลย
อืม
อืมเพราะว่ามันเป็นกาแฟรสหิวเนาะแต่ว่าบอกได้ว่า
แม่นครับ
ถ้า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 มีมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะแต่เป็นกาแฟลดหิวลดหิวแล้วกินข้าวได้น้อยลงเราเราสัดส่วนดีขึ้นเพราะเรากินข้าวได้น้อยลงนะไม่ใช่เพราะว่ายาไปทำให้เราผอมนะ
แบบ อืม
มันทำให้เราลดหิวเออแล้วก็สลายไขมันด้วยนะครับ
แล้วก็ไม่มีการใจสั่นไม่มีการอะไรเหมือนเหมือนกาแฟทั่วไปไม่มีคาเฟอีนนะคะ
ไม่ไม่มีไม่มี คนคนไม่ทำลายหัวใจด้วย
คาเฟอีนต่ำอืมคาเฟอีน
กาแฟเราไม่ทำลายทำลายหัวใจครับผม
นะคะถ้าแบบถ้ามีจะทำลายหัวใจก็มีแต่สาวๆของตุ้ยนุ้ยนะคะ
แหน่ บ่มีดอก
โอเคค่ะ
อย่าบอกอะไรไม่ยกก็สิแลนนี้เบิร์ด
อ่า <laughs> นะคะใครอยากมาเปิดบินก็ทักเข้ามาในเพจนาริตะได้นะคะ
เปิดได้ครับผม
เข้ามาได้
ตอนแรกก็คืออ่าผู้ใหญ่บ้านนี่ทำผลิตภัณฑ์มาแล้วก็อ่าขายดีไม่ดีก็คือตอนแรกก็ขายได้แล้วพอตอนนี้มันปังมากเพราะว่ามันเขาหมดแล้วเขาก็มาซื้อต่อนะคะเขาขายดีเขามาเปิดต่อเปิดต่อรายได้
เขาเรียกเขาเรียกว่าลูกค้าซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำ
ใช
ลูกค้าเก่า
่
ซื้อแล้วซื้อซ้ำนำกลับมาใช่ไหม
เออเห็นบอพี่น้อง
อันนั้นมันซีรีส์ขึ้น
สินค้าก็เลยได้ต่อยอดมีความปังจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ถ้าสินค้าไม่ดีจริง ลูกค้าซื้อครั้งเดียวนะแม่แม่ถูกไหมเหมือนเจ้าเจ้าเป็นคนซื้อของบริโภคนี่ถ้าบ่ดีไม่ได้ซื้อเถื่อนเนาะมันหรอเงินไป่หาไม่มีใครไม่มีใครบังคับลูกค้าได้ลูกค้าเป็นคนที่เลือกสินค้าเข้าสู่ร่างกายตัวเองเท่านั้นนะครับผม
ครั้งเดียวใช่ถูกต้อง ใช แม่ ใช่ ก็เหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อะค่ะแต่งหน้ากับแม่ปอครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องเรียกตลอดเพราะว่าถูกใจนะครับ
อันอันนี้บังคับหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาเหรอ
ไม่ได้บังคับ ไม่ได้บังคับ
หรือใส่ยาเสน่ห์เข้าไปในหน้าก็ไม่รู้
ก็สวยไงก็ดูแลรักษาหนานให้พ่อได้ดีนะครับ
<laughs> ไม่มีวันนี้ไม่มีวันนี้หน้าสดสว่างสดใส
เออ โอเคนะคะนี่ก็คือความปังของนาริตะกาแฟนาริตะนะคะใครอยาก
เปิดบิลไปขายรวยนำกันครับพี่น้อง
ใครอยากเปิดบินก็เปิดบินได้เลยนะคะ
ดีใจ ก็ดีใจนะครับผมที่แบบว่าสินค้าที่เราตั้งใจทำออกมาแล้วออกมาได้ดีขนาดนี้ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีรายได้ แล้วก็สร้าง ลูกน้องในวงทีมงานมีรายได้ แล้วก็ให้แฟนคลับมีรายได้นะครับผมทำให้หลาย ๆ ครอบครัวมีรายได้จากสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย
อืม
ถือว่าดีใจพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ได้แล้วก็ สิ่งที่เขาได้คือความสุขพี่น้องความสุขจากอะไรคือลูกค้าทานแล้วได้ผลแล้วก็ตอบโจทย์ สำหรับสิ่งที่ลูกค้าซื้อไปแล้วเอาเงินซื้อแล้วต้องการแลกกับสิ่งที่ดีๆเข้าร่างกายเนาะปุ๊บแล้วกับตัวแทนจำหน่ายก็ขายมีรายได้นะครับผมบางคนจากที่ว่า
อืม
นอนอยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงลูกก็มีรายได้เสริมขึ้นมาพอได้ค่าน้ำค่าไฟค่าผงซักฟอกนะครับผมกับถือว่าพอเราได้รู้ปุ๊บนี่อุ้ยเขาอ่านขอความนี่เขาส่งมาเนาะพี่ขอบคุณเด้อที่เฮ็ดแบบไม่พี่มีอะไรเงินสีเขาดีใจพี่น้องนะครับผมกับตุ้ยนุ้ย channel หรือว่าจะเป็นแฟนคลับพี่ดาแฟนคลับวงวานใกล้ชิดเนี่ยเอาไปขายหมดมีรายได้นะครับผมกันเยอะแยะมากมาย
อืม
ตรงนี้ถือว่าเราอิ่มอกอิ่มใจนะครับผมกับ ถือว่าพี่น้องได้น้ำกันเด้อคนซื้อก็ได้สิ่งที่ดีของร่างกายร่างกาย คนขายกับได้รายได้น้ำกันนะครับผมดีๆทุกคนนะครับผมฝากด้วยกาแฟนาริตะกาแฟลดหิวสลายไขมันนะครับผมขับถ่ายคล่องนะครับผมล้างไขมันรีดไขมันด้วยกาแฟนาริตะด้วยพี่น้องเด้อ
แล้วก็ dealer ใหญ่พ่อถ้าอยู่ในระดับอีสานวันนี้นะคะออกรถแล้วนะคะออกรถส่งของนะคะ
รถไปเมื่อกี้รู้ไหมไปเต็มคันน่ะ
ใช่ไหม
เต็มคันไม่พอจะไปส่งอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารถมันมีแค่นี้
อืม รถมีแค่นี้
แล้วก็พรุ่งนี้ไปส่งที่อุบลอีก dealer ใหญ่ที่อุบลเปิดบิลวันนี้ตัดสินใจเปิดบิลเลยเออ
เลิ ศค่ะ
เพราะว่าสต็อกอยู่ในห้องนั้นอาจจะหมดแล้วสั่งมาหมื่นเมื่อวานนี้หมื่นกว่ากล่อง หมดแล้ว
ก็คือก็คือสต็อกของที่นู่นก็ทำเพิ่มอีกสองห้องนะคะก็เต็มก็จะหมดแล้วนะคะ
แมนครับผมอยู่ตรงนั้นสองห้องแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรองรับรองเฉยๆนะครับผมเพราะว่าจะไม่ให้หกตรงนี้เพียงมันหลายจะให้หกในหันด้วยเป็นสัดส่วนนะครับผมโอเคฝากด้วยใบนี้แม่ปออาจจะเปิดบิลเนาะนะครับผมอาจจะเปิดบิลกาแฟเริ่มตั้งแค่สิบกล่อง
จ้า นะ เออนะคะโอเค
<laughs> ที่บังคับเนี่ยเพราะอะไรเพราะอยากให้ทุกคนได้แบบมีรายได้เสริมทุกคนเพราะว่าอะไร
มีรายได้เสร็จ
แม่นข่อยบังคับเจ้าข่อยไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วเพราะเราขายเองอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเราอยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้ทุกคนได้รับด้วยเนาะนะครับผมพี่น้องเอาโอเคฝากไว้กันพี่น้อง ติดตามแม่ปอแม่ปอขายแป้งนะแม่ปอมีแป้งขายด้วยมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนี่ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์สามารถสั่งซื้อได้ขายเป็นเดี่ยวก็มีขายเป็นเซ็ตก็มีเป็นเซ็ตก็จะมีพวกแป้งปัดคิ้วแล้วก็แถมที่ปัดคิ้วด้วยนะครับผมซื้อแป้งหนึ่งตลับแล้วก็อาจจะมีแบบแพ็กเกจเป็นขายเป็นเซ็ตเนาะ
ครบค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
สำหรับใครที่แบบยังแบบสนใจเรื่องปัดคิ้วที่ไลฟ์สดไปงดก่อนพี่น้องเนี่ยก็สามารถสั่งแล้วเราได้หรือว่าอยากซื้อแป้งก็ซื้อก็ได้ซื้อเลยก็สิบบาทก็ได้คือกันทักช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เลยมันบอ ตอนนี้
เอาอันนี้รูปภาพบอก
อืม
โอเคนะคะวันนี้ก็มาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาในยามฝนตกแล้วก็มาดูโกดังนาริตะนะครับว่าปังแห้งพี่น้องมีเท่าไหร่ก็หมดมีเท่าไหร่ก็หมดแล้วก็เพราะว่า dealer ใหญ่อ่าแล้วก็ตัวแทนเยอะมากแล้วก็พอดี
ลืมอะไร
ซึ่งเยอะวันนี้ไม่ใช่ว่าเป็น เอฟ ซี แล้วก็มาผู้ใหญ่บ้านนะคือ
แมน
เขาสั่งไปแล้วรอบแรกเขาก็ได้ผลตอบรับดีคนกับมาซื้อน้ำเขาสั่งเพิ่นกับมาสั่งเปิดบิลต่อเปิดบิลต่อมันก็เลยเป็นต่อยอดธุรกิจที่ปังมากเพราะสินค้าเราโอเค
แมน อืม
สินค้าเราดีตอบโจทย์แก่ลูกค้านะคะ วันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้มาออฟฟิศอีกเพราะว่านานๆมาทีว่าช่วงนี้โควิดนะพ่อเนาะนะคะ
อืม
โอเคนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้สักนิดนะก่อนฝากไว้ด้วยความปังของนาริตะนะคะ ฝากช่องแม่ปอด้วย ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นะคะบ๊ายบาย